รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน นายวิฑูรย์ พลมณี ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลขามสะแกแสงศรีรัชประชานุเคราะห์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 ข้อมูลพื้นฐานโรงเรียน มีจำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด จำนวน 47 คน ผู้อำนวยการโรงเรียน 1 คน รองผู้อำนวยการ 1 คน ข้าราชการครู 30 คน อัตราจ้าง 8 คน และครูพี่เลี้ยง 1 คน ปีการศึกษา 2565 มีจำนวนนักเรียน 755 คน อนุบาล 203 คน ประถม 552 คน การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง แบ่งออกเป็น 2 ตอน ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่นำเสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการ โดยคำนึงถึงบริบทและความต้องการ ความจำเป็นของผู้เรียนและผู้เกี่ยวข้อง จัดทำ พัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้ทันสมัยสอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตามความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีการนิเทศ กำกับ ติดตาม การจัดการเรียนรู้ของครู โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีการพัฒนานำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ จัดทำรายงาน การประเมินตนเองของสถานศึกษา การรวมกลุ่มชุมชน การพัฒนาทางวิชาชีพครู การแก้ปัญหาการเรียนรู้ของผู้เรียน 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษาเพื่อพัฒนาโรงเรียนทั้งระบบด้วยรูปแบบ AKS School Model มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านวิชาการ ด้านการบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารงานทั่วไป ให้เป็นไปตามระเบียบข้อบังคับ ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน สภานักเรียน สร้างเครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน ดำเนินการช่วยเหลือนักเรียน สร้างโอกาสความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลง กลยุทธ์ และนวัตกรรม จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบาย กลยุทธ์ ตามบริบทของชุมชน และท้องถิ่น เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้ได้มาตรฐาน และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา จัดทำนวัตกรรมการศึกษาของสถานศึกษา ส่งเสริมให้ครูสร้างนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ 4. ด้านบริหารงานชุมชนและเครือข่าย การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน สร้างภาคีความช่วยเหลือในการพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ เป็นผู้ได้รับรางวัลครูดีไม่มีอบายมุข เนื่องในงานวันครูแห่งชาติ เป็นผู้ได้รับรางวัลคนดีศรีย่าโม เนื่องในงานวันครูจังหวัดนครราชสีมา เป็นผู้ผ่านการอบรมออนไลน์ และการทดสอบหัวข้อ ความรู้เทคโนโลยีอวกาศในชีวิตประจำวัน เป็นผู้ผ่านการทดสอบความรู้ออนไลน์ หัวข้อ การพัฒนาทักษะการพูดในโอกาสต่างๆ จัดทำนวัตกรรมการเรียนรู้ และเผยแพร่ผลงานทางออนไลน์ เช่น เพจโรงเรียน ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางาน ที่นำเสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครูและสถานศึกษา การพัฒนาห้องเรียนคุณภาพ วิถีคุณธรรม เป็นการขับเคลื่อนการบริหารและการจัดการ โดยใช้การบริหารจัดการเพื่อพัฒนาโรงเรียนทั้งระบบด้วยรูปแบบ AKS Model ครูมีนวัตกรรมในการบริหารจัดการห้องเรียนคุณภาพสู่วิถีคุณธรรม นักเรียนมีความรู้คู่คุณธรรม ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ด้านผู้เรียน เด็กหญิงภูริชยา พิมปุ ชนะเลิศการประกวดเขียนเรียงความ งานเขียนเทิดพระคุณของแม่ งานวันแม่แห่งชาติ ประจำปี พ.ศ. 2565 ด้านผู้เรียน นักเรียนเข้าแข่งขันเกมต่อเลขคำนวณ คณิตศาสตร์ รุ่นประถมศึกษา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 นักเรียนเข้าแข่งขันคิดเลขเร็วและซูโดกุ รุ่นประถมศึกษา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระหว่างวันที่ 5 ถึง 7 สิงหาคม พ.ศ. 2565 ด้านผู้เรียน นักเรียนเข้าแข่งขันเกมต่อเลขคำนวณ คณิตศาสตร์ รุ่นประถมศึกษา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือระหว่างวันที่ 9 ถึง 10 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 นักเรียนเข้าแข่งขันคิดเลขเร็วและซูโดกุ รุ่นประถมศึกษา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ระหว่างวันที่ 5 ถึง 7 สิงหาคม พ.ศ. 2565 นักเรียนเข้าแข่งขันเกมต่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษ และเกมต่อเลขคำนวณคณิตศาสตร์ ระหว่างวันที่ 3 ถึง 4 กันยายน 2565 ด้านผู้เรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนอนุบาลขามสะแกแสง ได้รับการตรวจสอบคุณภาพ เพื่อยกระดับโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 2 ดาว ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 นักเรียนเข้าแข่งขันเกมต่อคำศัพท์ภาษาอังกฤษ และเกมต่อเลขคำนวณคณิตศาสตร์ ระหว่างวันที่ 3 ถึง 4 กันยายน 2565 ด้านผู้เรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนอนุบาลขามสะแกแสง ได้รับการตรวจสอบคุณภาพ เพื่อยกระดับโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 2 ดาว ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา นางศิราณี หมายซ่อนกลาง เป็นผู้มีผลงานแห่งปีระดับเหรียญทอง ที่ 1 งานมหกรรมห้องเรียนคุณภาพภายใต้วิถีคุณธรรม ประจำปี พ.ศ. 2564 ด้านครูและบุคลากรทางการศึกษา นางสาวชนัญธิดา รัตนปาณี เป็นผู้มีผลงานแห่งปีระดับเหรียญทอง งานมหกรรมห้องเรียนคุณภาพภายใต้วิถีคุณธรรม ประจำปี พ.ศ. 2564 สถานศึกษา โรงเรียนอนุบาลขามสะแกแสง ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี พ.ศ. 2565 5 ปีติดต่อกัน โรงเรียนอนุบาลขามสะแกแสง ผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 2 ดาว ผ่านการประเมินจาก สมศ.
องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา 1 ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ทำให้ผู้เรียนได้พัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ การส่งเสริมพัฒนาครูและบุคลากร ส่งผลให้ครูและบุคลากรได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ได้ประพฤติปฏิบัติตนตามวิชาชีพ เป็นแบบอย่างที่ดีแก่ผู้ใต้บังคับบัญชา และเพื่อนร่วมงาน ใช้หลักคุณธรรมในการบริหารงาน มุ่งประโยชน์เพื่อส่วนรวมเป็นหลัก มีจิตอาสาและจิตสาธารณะ สรุปรายงานระบบสำรวจวัดแววความสามารถ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กระผมขอจบการนำเสนอรายงานผลการปฏิบัติงานเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ